สวัสดีครับผมตือสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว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  แกหมูตือรู้แล้ว
อ่ะตือมานี่มา ตือมานี่
โอ้ย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยของหนูเนี่ยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาให้น้องหมูตือเร็ว
มา วันนี้เราก็จะมาให้ตือกินไส้กรอก
ไส้กรอกของ
มันเป็นไส้กรอกไหมหน้าตามันเหมือนไส้กรอกมากเลย
เหมือนไส้กรอกแต่มันน่าจะเป็นแบบเนื้อบดอะไรอย่างนี้
เหมือนไหม คืออันเนี้ยพี่เปียวเห็นว่ามันมีหลายอย่างมากเลยนะมันมีทั้งแบบเป็นรสตับก็มีเป็นรสเนื้อก็มีเป็นรสไก่ก็มีแต่อันเนี้ยพี่เบลเอาไก่กับผักมาเนาะเพราะว่าจะให้ตือกินเป็นหลักหนูจะอะไรกับพี่เบลล่ะลูก
อ่า
แต่อันเนี้ยน่าจะมีส่วนผสมของไก่เยอะกว่าแต่ก็อย่างน้อยมีผักสักนิดนึงก็ยังดีกว่ากินไก่
หน้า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 
ใครทำอะไรฮะ
เธอ
ตือมันใช่เรื่องไหมแค่หนูทำแบบนี้สุดท้ายใครเป็นคนเก็บหนูเก็บเป็นไหมล่ะ
ขาวๆเนี่ย
เห็นไหม
เห็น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 
นี่น้ำลายเต็มเลยนี่
เออเต็มเลย
มาขุดเขาเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้กินแต่ขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมเรา
อาละวาดอาละวาด
เราว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบให้กินดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนัก ไว้เสียดายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นแบบอย่างนี้นี่มันเดี๋ยวเอาออก มา มันเหมือนเป็นรสชาติมันคล้ายๆกับแบบอาหารเปียกอ่ะ
มัน เออมันเหมือนอาหารเปียกอัดเป็นแท่งๆมากกว่าเนาะโอ้ย
ใช่อาจเป็นแท่งๆมากกว่า
โอ้ย เย้ โอ้
เยอะมาก
ไหลเป็นก๊อกเลยแก
เดี๋ยวแกอุ้มเลยนะเดี๋ยวให้เขาฉี่ให้เสร็จก่อน
ว่าแล้วทำไมขุด
มันเยอะแบบ หมดตัวแล้วตือน้ำอ่ะ เอ้ยอย่าให้เดินอย่าให้เดินอย่าให้เดินอุ้มเลยระวังระวังอย่าให้เดินอย่าให้เดิน โอเค ระวังระวัง โอเควิ่งไปอาบน้ำเลยดีกว่า โอ้โหน้ำลายฟูปากเลย
โอ้ยเปียกก็เปียกก็
ไปเลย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  โอ้ย การเลี้ยงสัตว์มันก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละค่ะโอ้ยไอ้ข้อดีมันก็ดีอยู่หรอกนะสัตว์น่ารักแต่ข้อเสียก็คือต้องมาให้อาหารแล้วก็เก็บอึเก็บฉี่นะคะนี่เป็นหน้าที่ที่น่าเบื่อมาก พี่เบลก็เบื่อนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าพี่เบลชอบนะคะ ถึงพี่เบลจะชอบเลี้ยงสัตว์แต่พี่เบลก็ไม่ได้ชอบให้อาหารนะคะชอบเล่นอย่างเดียวแต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่เนาะถ้าไม่ทำก็ไม่ควรจะเลี้ยงนะคะโอเคเราเริ่มจากอะไรเนี่ย ทิชชู่ หูน้ำขนาดนี้ทิชชู่ไม่ไหวแน่ๆ มาเช็ดเองเลย
ฮะ
เอาตือมาเช็ดเลย
โอ้ยจะเละเหมือนเดิมสิไม่ว่า
ได้ไหมอ่ะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไปหาหมูดื้อกันดีกว่า
หมูดื้อไปแล้ว
ไหนอะ
ข้างนอก
ไปแล้วเหรอ หมูดื้อ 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 หมู ตือ เอ้า อ๋อตืออยู่ไหนอะไม่อ้าวไหนบอกไปข้างนอกแล้ว
วิ่งกลับมาแล้ว
ไหน ไอหมูดื้อ ใครดื้อครับ ผมไม่ได้ดื้อ
โอ้ย
โอ้โห my god โอ้ทำไมแกถึงทำแบบนี้
ไม่เอา
แกนั่นแหละ แกเอามันเข้ามา โอ้โห
เน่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 
เร็วๆเลย หมูดื้อเก็ตเช็ดหมูดื้อก่อน
เช็ดเท้าแล้ว
เช็ดเท้าแล้วทำไมเป็นรอยแบบนี้ เอาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำไส้กรอกกันต่อนะคะ
กรอกกรอก
กรอกกรอก ฟาบเข้าไป
เพราะมันเอาไว้ลอกอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
นี่
เหมือนไส้กรอกจริง
นี่ไส้กรอก เดี๋ยวเราจะไม่หั่นดีกว่า เราจะให้ตือกินแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูการกินไส้กรอกแบบ ASMR กันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาพบกับ ASMR หมูแคระนะคะทุกคน อันนี้นะคะ มีพวกเป็นสีแดงๆเป็นผักด้วยนะคะ ตอนนี้ตกไปแล้วนะคะ กินเลยค่ะเธอ ตอนนี้หมูตือกินหมดแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว เขียวตุยๆเลย จริงๆไม่ต้องเอาไมค์ก็ได้นะ แค่นี้ก็ดังอยู่แล้ว
ก็ธรรมดาก็ดังนะเงียบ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 
เราเอาแบบธรรมดาดูได้ยินไหม บ๊ายบาย
ไม่สนละไม่บายบายแล้ว
จะกินตือจะกินไม่บายแล้ว